เราจะเดินทางไป Munich กันนะครับ เราไม่ชอบใส่แมสเลยเพราะแบบแม่ง มันเริ่มหนาวฝ้าขึ้น เฮ้ยหนาว ทุกคนเราคิดว่ามันหมดตั๋ว9ออยแล้วอะรถไฟมันจะตรงเวลาไอ้เชี่ยไม่ตรงอีกแล้วคือใน หน้าจอในรถไฟมันเขียนว่าแบบ8:10 8:15ถึงในแอปพลิเคชันก็แบบ8:15ถึงตอนนี้กูจะ8:30แล้วยังไม่ถึง กูงงมากชีวิตที่เยอรมัน <sighs> ไปนะครับจะถึงละ8:30พอดีชัวร์ๆ ก็ถึงแล้วก็แบบว่ามีฝนมาต้อนรับนะฮะการเที่ยวครั้งนี้ของเรา ผมถ่ายติดพี่จะเป็นอะไรไหมอะ พี่อยาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โบสถ์ อะไรไม่รู้นะอ่านเอานะครับคนดู แล้วก็เดินจากทางนู้นนะฮะ นี่เรามากับพี่ปูนะครับเขาอยู่ Munich นะฮะ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในโบสถ์นะครับเราพูดได้แค่นี้นะทุกคน ข้างในสวยมาก มาถ่ายรูปแล้วก็ออกครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ Munich กับพี่ ปูครับ <laughs> เรามาเที่ยวแบบ one day trip ที่นี่นะครับแบบงงๆ <laughs> ไม่รู้คืออะไรนะครับเราจะถ่ายเก็บไปให้มากที่สุดนะครับให้คุ้มค่ารถที่เราเสียไปอย่างแพงนะฮะ ก็คือข้างบนของมันนะฮะ วิวนะฮะ สวยเลย ตอนนั้นก็จะมีกลุ่มพี่คนไทยที่เจอไง ทุกคนครับก็คือว่า เราเอาเป็นว่าเราได้รู้ข่าวมาว่าคือคนเยอรมันที่เนี่ย เขารู้ว่าพ่อเราอยู่ที่ไหนเว้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะไม่ชอบเลยเว้ยชอบมาทำเรื่องไร้สาระที่นี่ <laughs> แล้วคือเราก็ไม่ชอบเหมือนกันเข้าใจปะ ครับอ๋อไอ้เครื่องดนตรีสีเขียวมันจะหมุน ทุกคนตอนนี้คือจุดแลนด์มาร์คที่สุดของเมืองก็ว่าได้แล้วนะฮะ ครับมันเลียพาร์คก็มีเท่านี้นะครับที่เขาบอกว่าข้างในเป็นร้านอาหารนะฮะ มีแค่นี้ใช่ไหมครับ Munich <laughs> ไม่ต่างกันแฟรงก์เฟิร์ตก็มีแค่นั้นเหมือนกัน <laughs> มีบ้านที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีรูปปั้น <laughs> อันหนึ่ง เราจะถ่ายรูปกันตรงนี้เราต้องถ่ายให้เป็นแบบดีที่สุดนะจะเป็นหน้าเป็นตากับไอจีของเรา น้ำใสมากเลย ตอนนี้ก็คือเป็นทริปฝนนะฮะฝนตกนะฮะ ฝนตกยังคิดถึงที่ไร อันนี้ก็คือด้านในนะครับ มันเป็นแค่ร้านอาหารไม่ได้มีอะไร แล้วก็มีรูปปั้นแค่นั้นเลยจริงๆทุกคน ทุกคนนี้เก๋มากเหมือนชามข้าวหมากล่องข้าว มาลองเสื้อครับ ยาวไปนิดนึงแต่แบบเนี่ยไซส์เล็กสุดละเอาก็ได้ แต่ก็เสียเงินจนได้นะความยาก ล้มละลายนะทุกคน แล้วก็แบบทางเข้าอยู่ทางนู้นนะครับ แต่ว่าเราไม่น่าจะเข้านะครับ เราหิวข้าวมากๆเลย เราไปซื้อของมาหมดไปเยอะมาก <laughs> จนนะตอนนี้ล้มละลาย หิวข้าวแล้วเราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ ครับ เราได้เข้ามาแล้วนะครับมันปิดปรับปรุงครับ เราไม่ใช่ไม่มีเงินไม่จะเข้านะครับ คือมันปิดครับ เราก็เลยเข้าไม่ได้นะ เออจริงๆเรามีเงินนะทุกคน อันนี้ก็คนเต็มเลยนะครับแต่เราจะไปกัน ระวังรถชนนะครับ เราเล่น คือถือโทรศัพท์นะพูดนะตอนนี้ <laughs> ใช่ทุกคนตอนนี้แดดออกแล้ว ดูแดดออกนะ คือเรากลายเป็นคนยุโรเปียนโดยแบบนี่แล้วนะ เรารักแดด โอ้สวยด้วยเวลาแดดออกอะหน้าดีเลยไป ถ่ายแล้วดูดี อ๋อ อ๋อส่วนตรงนู้นนะทุกคน คุณพี่ดูแสงดิ
เออพอมีแสงแล้วไง
หลอกมาก <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนู้นกันนะครับ ก็คือฝนตกนะทุกคนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้ว
ไปตรงนู้นไหม
ได้ครับ
จะไม่รู้มันคืออะไรนะ
ได้หมดฮะ ไปเลย นี่หมุนแล้วนะครับ คนล้านเป็นนับล้านอยู่ตรงนี้นะเป็นร้านขนมปัง มันคือขนมปังอันนั้นแหละ ที่เขาซื้อเมื่อกี้ <laughs> เราจะลงไปอุบานนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามีเพื่อนเพิ่มนะครับ ชื่อนุ่นนะฮะ <laughs> เราจะนั่งอุบานนะครับ เนื่องจาก9ออยหมดแล้วนะฮะ เราจะต้องซื้อตั๋วนะ 1.8 นะฮะ ได้แล้วอ่ะ เสียตังค์ค่ารถเยอะมาก สถานีที่นี่สะอาดกว่าเบอร์ลินนะ ทุกคนคือเรางงมากเว้ยคือเราหิวข้าวมากเว้ยแล้วเราก็หาร้านอาหารกับเพื่อนเว้ยแต่ไม่เข้าใจว่าวันนี้วันที่อะไรอ่ะคือแบบทุกอย่างปิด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 เราก็เลยตั้งสันนิษฐานกันว่าเขาไปดูบอลกันนะครับเพราะว่าตำรวจก็เต็มเมืองเลยนะฮะ เพจก็พา คนเรามาถึงที่เราอยากมามากๆเลยนะครับเมื่อคืนคนเขาเล่นเซิร์ฟกัน
อ่าโอเค
คนก็คือแบบว่า มาลุมถ่ายนะฮะเช่นเดียวกับเราแล้วครับคนตรงนั้นก็เต็มนะฮะมันก็มีแค่นี้แหละแต่เขาก็เล่นกัน
บอกนางนี่ขยับขยับ
พี่อย่าเพิ่งล่วงนะพี่แกล้งตายให้อีกรอบได้ปะ
ขยับบอก
ผมจะถ่ายพี่แกล้งตายเร็ว เขาไปแกล้งตายแล้วอ่ะ ตอนแกล้งตายแม่งเก๋มากจะรอจนกว่าเขาจะแกล้งตายอ่ะ โอ้ยไม่แกล้งตายเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ไงเดินเข้าไปตรงนู้นนะแยกเมื่อกี้
มีคนเล่นวอลเลย์ตรงนั้นเหรอ
ไอ้ที่มันเละ
จะได้กินข้าวเช้าตอนกี่โมงเนี่ยตอนนี้บ่ายเท่าไหร่แล้วนะจะบ่ายสองไหมเนี่ย
ก็โพสต์
มันจะมีซอสพริกด้วยเหรอทุกคนอาหารมาแล้ว
พี่หรือว่ามันจะมีสลัดด้วยอ่ะ
นี่
ก็มีสลัดก็เราเอามิก
คือสลัดแล้ว
ไง
ทุกคนครับก็คือเห็นข้างหลังนั้นไหมครับเขาแบบว่ามีม้าด้วยนะก็คือไม่ม้าไปแล้วอะ
ไปที่นั้นนะที่ไม้
นะครับมีคนลอยน้ำมาไหมตอนนั้นเขาเล่นเซิร์ฟอยู่ตรงนู้นนะครับบางทีเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวอากาศมีแดด
เลี้ยว
เขาจะลอยมา
ตรงไหน
คือถ้าอากาศดีๆเขาแบบว่าจะลอยน้ำมาตรงนี้นะครับเล่นเซิร์ฟตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะฮะเพราะว่าฝนตกนะฮะ แดดยังไม่มีนะฮะ ใช่ English Garden นะครับ ถึงนี่คือตัวนี้คือ English Garden ยังหรือว่าต้องตรง English Garden ไม่ใช่ English <laughs> อิง
ไก่
ใช่ถ่ายรูปมันไกลดูไม่ค่อยสวยอ่ะ อยู่ใน Ing Garden นะครับเราจะเดินไป อนุสรณ์สถาน something แต่นี่นะครับเราก็มาถึงแล้ว อย่า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่10อยู่นะทำไมมีเยอะจังเลยอ่ะ
ทุกคนคือขี้แม่งเต็มหมดมันคือแบบเป็น10-20 จุดอะเดินต่อ มีอีกไหม
ถ้าอยู่ตรงผู้ใหญ่บ้านหมู่10อยู่อ่ะ จะไม่ว่าอะไรเลย
ดูดิเนี่ยนะนี่อีกแล้ว1 2ไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลยที่ไหนอีกครับเราไม่ได้โกหกนะเนี่ยมันขี้นกแล้วมั้งเนี่ย เข้าใจเลยว่าทำไมเขาไม่นั่งกัน <laughs> ขี้เยอะมาก
นี่ขึ้นทางนี้
กดละแค่เดินตามฉัน โอเคเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะขอแบบแรงๆแบบเมื่อกี้
ฉันจะไม่มานั่งที่นี่อีกแล้ว ถึงฉันจะมีผ้าฉันก็ไม่นั่ง
เพราะว่า
ฉันกลัวผ้าฉันเปื้อนขี้
<laughs> ขี้เยอะมาก ใช่ทุกคนขี้เยอะมากเยอะแบบ
โอ้
ไม่ไหวจริง <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตัวเมืองนะฮะ เรียกว่าอะไรนะมาเรียพัท
มาเรียนค่ะ
มาเรียพัท
มาเรียนพาส
ใช่แท็กซี่คันนั้นเหมือนรถผู้ใหญ่บ้านหมู่10โอ้เขาบังไปแล้วอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในขบวนเสด็จนะรู้เปล่า
โอ้ yeah
<laughs> ไอ้เหี้ยรถแท็กซี่ที่นี่คือสีได้แล้วแบบความหรูของรถได้เลย <laughs> ดูนะทุกคนสีแบบครีมครีมอะไรอย่างนี้
ก็ลงไปเล่นน้ำกันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
นอนอาบแดดกัน
แม่น้ำมิซา มิซาเหรอ
อีสาน
อีโอเค
ต้องตัวเองต้องไปถ่ายฝั่งนู้นนะ
แห้งแรงมาก อ๋อฝั่งนู้นจะสวยกว่า
ถ้าเป็นปลานี่ย้ายแม่น้ำ
<laughs> จริง สวย
จับจับ
ดูดิข้างล่าง เขานอนจูจีกันอ่ะ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมพี่ อุ้ยโรแมนติกฟอด
สวัสดีครับ ถ่ายตามอ่ะทุกคนนี้เราก็ไม่รู้นะเห็นเขาถ่ายเราก็ถ่ายตามมันก็น่าสนใจดีนะถ่ายแค่ข้างหลังพอให้เกียรติแท็กหน้า
มันคืออะไรสักอย่างแต่เราแปลได้ถูกแปลไม่ได้
ใช่เรา นี่ฮะบอกข้าเถอะที่นี่มันคืออะไรมันคืออะไรไม่รู้นะฮะ <laughs>
ไม่
เหมือนอยู่อังกฤษจริงตรงนี้คือดูแบบดูรวยใช่ก็คือเงินเดือนเราครับเราได้เงินเดือนเดือนละ2,800 ยูโรทุกเดือนนะครับ
อ๋อ 2,800
ใช่คือเรารวยเว้ยจริงๆแล้วอะอะไรเงี้ย2,800แล้วแบบว่าค่ากินค่าอยู่ก็ฟรีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมาช้อปปิ้งกันแบบ
ใช่ ไป
บ่อยๆ
ได้อ่ะ นี่ถ้าไปทัวร์ด้วยตัวเองก็ขอให้ได้
<laughs>
ใช่ไหมอ่ะใช่เหรอ
จะต้องไขสีเพราเพลงมาแล้วอ่ะ เอาแค่ติดเพื่อนไปด้วยอ่ะไม่เป็นไร <laughs> ซุ่มซุ่มซุ่ม
Achso, das Wegtreten, oder? Der Käse oder?
ไม่เห็น
You can just follow my
<laughs> นี่คือเพื่อนต่างชาติของเรานะครับ
Kenn mal noch irgendwann
โอเคนางบอกว่าถ่ายได้เราจะถ่ายนางเลยนะฮะ
Thomas?
Gib mal ein,
<laughs> มันมืดว่ะมันมืด เรามานั่งกินโค้กนะฮะแต่ว่าเพื่อนสาวกินเบียร์ <laughs> ตอนนี้นะฮะเรามากับเพื่อนฝรั่งสองคนแล้วก็
Yeah.
Ja, weil
หมุนนะหมุนสิ
sich bewegen da.
โคตรช้าเลยอ่ะ
มันก็ไม่มีอะไรต่างแค่หมุนเฉยๆเนาะ
อืม ไปกินไอติมนะเพื่อนอยากกินไอติม ไป พวกเราได้ไอติมฟรีมานะครับเขาแจก
โอ้ไม่มีลบ
It's good. ให้ฝรั่งลองกินเบนโตะ
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน
โอเค No, no, no spicy. <laughs> น่าจะเผ็ดอะแก Yeah, okay. You need water? เธอเขาเผ็ดมากเลยเว้ย
เผ็ดได้เผ็ดใหญ่ขนาด
อันนี้เอาไปจริง
I have to give you a good reaction.
โอเค Thank you. โอ้โหโอ้ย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 ว้าว Super. แกเราดังๆแล้วหัวเยยหัวหิวบ๊ายบาย เราต้องเจอกันอีก
Yeah, I hate being around me.